ถึงจะมีลูก 10 คนก็ไม่มีอด ขุมทรัพย์ตูน บอดี้สแลม รวยแค่ไหน ครองธุรกิจถึง 3 แห่ง ตูน บอดี้สแลม หรือนายอธิวราคงมาลัย นักร้องชื่อดัง รายได้รวม 96 ล้าน ตูน บอดี้สแลม ถือครองเป็นกรรมการอย่างน้อย 3 บริษัท 1. บริษัทกรุ๊ปไลฟ์จำกัด วัตถุประสงค์ที่ส่งงบการเงินปีล่าสุด ให้บริการเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจเกี่ยวกับการจัดการ การตลาด ปรากฏชื่อนายอธิวราคงมาลัย ถือหุ้นใหญ่สุด 50% มีสินทรัพย์รวม 956,644 บาท มีรายได้รวม 759 บาท 2. บริษัทจักรยานอากาศจำกัด วัตถุประสงค์ที่ส่งงบการเงินปีล่าสุด ให้บริการรับจัดงานแสดง การดนตรี ปรากฏชื่อนายอธิวราคงมาลัย เป็นกรรมการรายเดียว นายอธิวราคงมาลัย ถือหุ้นใหญ่สุด 99.8% นางบุญเจือ ฮวดสกุลถือ 0.1% และนางประนอมสง่าจันทร์ถือ 0.1% มีสินทรัพย์รวม 56,543,894 บาท มีรายได้รวม 90,817,356 บาท 3. บริษัทวันดีคืนดีจำกัด วัตถุประสงค์ที่ส่งงบการเงินปีล่าสุด ประกอบธุรกิจให้บริการรับจัดงานแสดง การดนตรี ปรากฏชื่อนายอธิวราคงมาลัย เป็นกรรมการรายเดียว นายอธิวราคงมาลัย ถือหุ้นใหญ่สุด 99.8% นางบุญเจือ ฮวดสกุลถือ 0.1% และนางประนอมสง่าจันทร์ถือ 0.1% มีสินทรัพย์รวม 15,882,494 บาท มีรายได้รวม 5,300,263 บาท เก็บหอมรอมริบซื้อบ้านเป็นของตัวเอง ซึ่งตอนนี้มีทั้งบ้านในกรุงเทพ บ้านพักตากอากาศที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และบ้านเกิดในจังหวัดสุพรรณบุรี 1. จังหวัดสุพรรณบุรี บ้านไม้ทรงไทยที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ เพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับครอบครัว 2. ประจวบคีรีขันธ์ ส่วนที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นบ้านพักตากอากาศ2ชั้น ติดริมทะเล มีทั้งสนามหญ้าและสระว่ายน้ำส่วนตัว 3. กรุงเทพ บ้านในกรุงเทพ หลังแรกที่เก็บเงินซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง หลังจากที่ประกาศว่ากำลังพยายามมีลูกคนที่2 เพราะอยากให้น้องทะเลมีน้อง ก้อย รัชวินคงมาลัย ก็ได้เผยข่าวดีผ่านอินสตาแกรม เป็นภาพที่ตรวจครรภ์เคียงข้างตูน บอดี้สแลม อาทิวราคงมาลัย ตอนนี้ตั้งครรภ์เรียบร้อยแล้ว2ขีด รอกันมาหลายเดือน หวังว่าของขวัญวันเกิดชิ้นนี้จะถูกใจพ่อๆนะคะ ทะเลจะมีน้องแล้วครับ คลิปโมเมนต์ตอนบอกพ่อๆจะตามมาเร็วๆนี้ เผยให้เห็นคลิปที่ตูนดีใจหนักมาก ดูผลตรวจไปเต้นไป น่าเอ็นดูไม่น้อยเลยทีเดียว ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนๆ เข้าไปแสดงความยินดีกันเพียบ